สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ย้ายแล้วนะครับ ย้ายเจ้าก้านยาวมาแล้วครับ จากที่ปรับสวนยางไปเป็นพื้นนา ตัวนั้นยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออีกหน่อยหนึ่ง แต่ด้วยว่าทางนี้ เป็นงานเร่งด่วนครับ เพราะว่ามันจะใกล้เข้าปีใหม่แล้ว กลัวรถมันจะเยอะ กลัวจะวิ่งยากก็เลยย้ายมาฮะ โอ้โห เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ คนเริ่มทยอยกันมาแล้วนะ กลับมาจากที่อื่นครับ กลับมาบ้านกันครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ก่อน ดูก่อนครับว่าเจ้าก้านยาวทำอะไร ล่อครับ ปรับพื้นนาครับย้ายมาแต่เมื่อวานนะฮะ ไม่มีเวลาถ่ายให้ดูครับ ลอกไปเรื่อยๆนะฮะ ลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นู่น จนถึงถนนนะฮะ จนถึงถนนนะฮะ ก็ดูประมาณเกือบสี่ห้าไร่ได้อยู่มั้ง ที่ผมคำนวณนะ ประมาณสี่ห้าไร่ได้อยู่ แต่มันไม่หนา มันอยู่ประมาณสักสามสิบเซนนี่แหละฮะ นี่ฮะ ลอกระดับนี้ฮะ อยู่ประมาณนี้ฮะ โอ้ นี่รถไถทำอะไรอะถากหญ้าไปให้เขาไง จะเป็นปุ๋ยหรือไง เนี่ย นี่เจ้าของเขาไม่ได้ไปไหนเลยนะ นั่งดูฮะ บอกว่าชอบ ชอบดูรถแม็คโครฮะ <laughs> เอานั่งไปเลยครับ ไม่เก็บตังค์แล้วฮะ เนี่ย ความหนาก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะ ไม่เหมือนไอ้ตรงที่ปรับสวนยางนะ ให้เป็นพื้นนาน่ะ โอ้ ไอ้นั่นนะยังหนาเลย ช้างยังยอมเลยฮะ ที่ปรับสวนยางเป็นพื้นนานะ ไอ้นั่นยังหนาเลยฮะ หนากว่าตาช้างอีก แต่ไอ้นี่ไม่หนาฮะ อยู่ประมาณสามสิบเซนครับ นี่ แต่ดินบอกเลยครับว่า โอ้ โคตรสวยเลยฮะ ดินทรายครับ หน้าดินครับ ย้ายมาเมื่อวานครับ ประมาณสายๆได้ กว่าจะลงงาน ก็เกือบเที่ยงบ่ายฮะ รถเริ่มเยอะแล้วนะฮะ คนเริ่มสัญจรกลับ สัญจรกลับบ้านกันแล้ว ผมกับทีมงานนี่ก็กะไว้ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกครึ่งวันพอแล้ว ทำวันนี้วันหนึ่งกับพรุ่งนี้อีกครึ่งวันพอฮะ แล้วก็จะย้ายรถเข้าบ้าน ล้างรถล้างลากันครับ สังสรรค์กันนิดหน่อยพรุ่งนี้ เย็นเย็น สังสรรค์กันนิดหน่อยพรุ่งนี้แล้วก็ พักผ่อนกันปีใหม่ หยุดกันก็ประมาณสัก สี่ห้าวันนี่แหละฮะหยุดปีใหม่กันประมาณสี่ห้าวัน วันนี้ก็ทำงานไปก่อนครับแต่ต้องระมัดระวังฮะ รถเยอะจริงๆฮะ บางเจ้านี่บอกว่าหลังปีใหม่ก็ได้นะ เพราะว่ารถมันเยอะส่วนเจ้ารีบก็ ก็อยากจะได้ดินกัน ลูกหลานกลับมากัน ก็มีเงินกันก็อยากจะได้ดินกันครับช่วงนี้ ไอเราเนี่ยมันวิ่งไม่ได้ดิปีใหม่ วิ่งไปจะโดนอะไรสักอย่างแน่ไม่ขวดก็ตะปูอะ เลยจำเป็นต้องหยุด ต้องหยุดครับไม่หยุดไม่ได้ เดี๋ยวทำงานวันนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ครึ่งวันก็ พักผ่อนแล้วครับหยุดปีใหม่แล้ว โอ้ หน้าดินนี่สวยจริงๆไง นี่ประมาณลอกประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนได้อยู่ วันนี้วิ่งกันห้าคันนะครับ บักตอซูโม่ไม่ได้มา ทางนั้นก็เร่งเหมือนกันโรงอ้อยก็จะปิดแล้วเหมือนกันครับปิดปีใหม่เหมือนกัน ถามว่าเสร็จไหม น่าจะไม่เสร็จหรอกครับยังไงก็ไม่เสร็จครับกับการปรับพื้นนาที่นี่ หลังปีใหม่ค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง เหลืออีกเยอะฮะ นี่ยังไม่ได้ ครึ่งหนึ่งเลยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยฮะ แต่รับรองหมดแน่ฮะเจอดินแบบนี้เข้าไป กวักมือกันโอ้โห หน้าดินทรายล้วนๆเลยฮะ งานนี่แทบจะไม่ได้หาเลยนะ หาอยู่ไม่กี่จุดครับเพราะว่ามันไหลไปเองโดยอัตโนมัติ เพราะว่าคนเห็นหน้าดินแล้ว พากัน โบกันเลยนี่นี่ก็มาอีกแล้ว เข้ามาสั่งดินอีกแล้ว มาสั่งดินอยู่หน้างานเนี่ยฮะ อย่าอีกสักหน่อยคอยดูเหอะแรงๆกว่านี้เดี๋ยวหน้าดินก็จะเยอะ ที่ลอกก็จะเยอะขึ้นครับ แต่ช่วงนี้มันเป็นบางช่วงนะ ผืนนาบางช่วงครับที่ว่า ลอกได้บางจุดก็ยังลอกไม่ได้ แต่บนนี้มันเนินจริงๆครับมันสูงครับเนินจริงๆครับนี่ ไม่ได้ข้าวครับเจ้าของบอกว่าได้แต่หญ้า ไม่ได้ข้าวนะได้แต่หญ้า อ่ะมีคนมาหาเดี๋ยว ไปคุยธุระแป๊บหนึ่ง มาคุยธุระ เดี๋ยวกลับไปดูต่อ มาสั่งดินครับ ผมก็เลยบอกเขาว่า หลังปีใหม่ครับ เพราะว่าตอนนี้ คิวมันแน่นครับ มันไม่แน่นหรอกแต่มันมีเวลาจำกัดให้ผมทำงานได้แค่ วันนี้วันหนึ่งกับพรุ่งนี้อีกครึ่งวันครับมันก็เลย ไม่มีเวลาพอที่จะ เอาไปลงให้ครบทุกเจ้าครับ ก็เลยนัดเขาหลังปีใหม่ อ่ะชูรอแล้ว ตาลายหรือเปล่าคนขับอ่ะ อย่าให้ลึกนะ อย่าให้เสียชื่อนะ ลอกสวยๆ ดีตรงที่ว่าเป็นดินทรายครับ มันก็เลย ขุดง่าย แต่ถามว่าถ้าขุดบางๆนี่ เปลืองน้ำมันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะได้แต่ละบุ้งกีนี่ต้องขูดตะล่อมตะล่อมมา ถ้าบางๆนะถ้าอย่างนี้พอได้อยู่ฮะ พอดีครับนี่ตักขึ้นมาก็ได้อุ้มพอดีฮะ แต่ประเภทที่ว่า ลอกบางๆนี่ขูดลงมานี่มารวมกันนี่โอ้อย่างนั้น เปลืองน้ำมันนะ บุญรอดเคยเจอมาแล้วครับ สำหรับเจ้าก้านยาวนี่ซดเลย แต่หนาขนาดนี้พอได้อยู่ อย่างน้อยก็ลอกให้อย่าให้ต่ำกว่าสามสิบเซนน่ะ กำลังสวยฮะ โอ้เนี่ยทรายเนี่ยยังทรายล้วนๆเลยครับเนี่ย เอาไปรองพื้นเทคอนกรีตนี่ผมว่าสบายเลยใช้ได้เลยฮะ หน้าดินเป็นทรายไปเลย เขาให้ดินเราแล้วเราก็ต้องทำให้เขาดีๆครับ เดี๋ยวปีหน้าคอยดูครับว่าลอกไปแล้ว จะมีน้ำขังไหม จะได้ผลผลิตตามที่ต้องการไหม เจ้าของเขาว่า ถ้าลอกไปแล้ว น้ำมันยังไม่ขังให้อีก ค่อยกลับมาใหม่ว่างั้น มาลอกอีก เดี๋ยวรอดูก่อน นี่ มันได้แต่หญ้าครับ ไม่ได้ค่อยได้ข้าวเลย มันสูงด้วยแหละ มันเนินไง ก็เลยบอกเจ้าของบอกว่าเอาระดับนี้ไปก่อน เกินนะมันแก้ยาก ขาดนะมัน มันยังทำได้ฮะ ถ้ามันลึกไปแล้วอ่ะ เอากลับคืนมายาก แต่ถ้ามันไม่พอเอาลงอีกอ่ะ มันได้ฮะ มีทางแก้ไขอยู่ โอ้ ดูได้จริงๆทั้งวันนะ นี่ ไม่ไปไหนแกเหมือนกันนะ ตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อวานก็ทั้งวัน ครึ่งวันดิ วันนี้ก็ดูทั้งวันอ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ